เครื่องบินนั้นเป็นอากาศยานประเภทหนึ่งเราถึงได้เรียกสนามบินว่าท่าอากาศยานยังไงล่ะครับ และอากาศยานในโลกนี้ก็ถูกแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆก็คือประเภทเบากว่าอากาศและหนักกว่าอากาศประเภทที่เบากว่าอากาศก็เรือเหาะและบอลลูนที่เราเคยพาไปขึ้นมาแล้วนั่นแหละครับ น้องๆอาจสงสัยว่าทำไมเนาะบอลลูนถึงจัดอยู่ในอากาศยานที่เบากว่าอากาศเพราะไอ้ตัวบอลลูนเองนะมันก็มีน้ำหนักถ่วงลงสู่พื้นโลกนี่นาอันนี้ก็เป็นเพราะว่าบอลลูนนั้นใช้อากาศร้อนที่เบากว่าอากาศข้างนอกเป็นตัวช่วยให้เกิดแรงยกให้ลอยตัวขึ้นนั่นเองครับ ส่วนอากาศยานประเภทที่หนักกว่าอากาศก็คือเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์รวมถึงเครื่องร่อนต่างๆด้วยนะครับ แต่ว่าจรวดนี้ไม่ถือว่าเป็นอากาศยานนะครับน้องๆเพราะว่าจรวดนั้นไม่ได้ใช้อากาศในการยกตัวแต่ว่าใช้เชื้อเพลิงอืมเริ่มน่าสนใจมากขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะไปทำความรู้จักกับเครื่องบินกันครับ สงสัยไหมล่ะครับว่าใครกันเนาะที่ทำให้จินตนาการของมนุษย์ที่อยากบินได้มาตลอดมันเป็นความจริง น้องๆที่โตหน่อยคงเคยได้ยินชื่อเสียงของสองพี่น้องตระกูลไรท์ชาวอเมริกันที่ชื่อว่าวิลเบอร์และออร์วิลใช่ไหมครับทั้งสองเป็นช่างซ่อมจักรยานที่มีความชื่นชอบในเรื่องเครื่องยนต์กลไกมาตั้งแต่เด็กๆได้ช่วยกันประดิษฐ์เครื่องบินติดเครื่องยนต์ใบพัดแล้วก็ทำให้มันบินขึ้นได้แม้การบินครั้งแรกของมนุษย์จะบินไปในอากาศได้ไกลแค่สิบห้าเมตรแล้วก็บินสูงจากพื้นดินแค่ประมาณสามเมตรรวมทั้งใช้เวลาเพียงสิบสองวินาทีเท่านั้นแต่ด้วยการพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่งจนกระทั่งเครื่องบินกลายเป็นยานพาหนะที่ยิ่งใหญ่ที่เราใช้ทำประโยชน์ที่เป็นเรื่องใหญ่ๆอย่างเช่นปกป้องประเทศอพยพผู้คนในสถานการณ์ฉุกเฉินดับไฟป่าหรือแม้แต่ทำฝนเทียมที่สำคัญก็คือทำให้เราเดินทางไปมาหากันได้รอบโลก ถึงเวลาหาคำตอบกันแล้วล่ะครับว่าเจ้าเวหาเหล่านี้บินได้อย่างไร
ใช้หลักของวิทยาศาสตร์มาอธิบายได้ เราเรียกว่ากฎของแบร์นูลี่นะครับซึ่งเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวสวิตเซอร์แลนด์นะฮะก็คือว่าของไหลต่างๆเนี่ยครับเมื่อเคลื่อนที่แล้วเนี่ยความดันในของไหลเนี่ยมันจะลดลงปีกของเครื่องบินเนี่ยผิวข้างบนเนี่ยจะมีความโค้งมากกว่าผิวด้านล่างเวลาอากาศที่เคลื่อนที่ผ่านผิวโค้งของปีกด้านบนเนี่ยนะครับ แรงดันอากาศเนี่ยก็จะน้อยกว่าอากาศที่เคลื่อนที่ผ่านด้านใต้ปีก ก็จะเกิดแรงยกตัวขึ้นตรงนี้เองก็เลยทำให้เครื่องบินเนี่ยลอยอยู่ได้ในอากาศ
นั่นเป็นหลักการคร่าวๆที่ทำให้เครื่องบินบินได้นะครับ ช่วงหน้าเราจะไปนั่งเครื่องบินชมวิว โอ้โหอะไรมันจะดีเท่ากับการบินดูนักบินขับเครื่องบินอย่างใกล้ชิดล่ะครับน้องๆ